แตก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 
สี่ตัวไปยาวสอง
แตก แตก แตก
ไปตัวนึง
แตก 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 แตกไอ้เหี้ย แตก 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 ไม่ยิงแล้วไอ้สัตว์ แตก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  วันที่2ครับวันที่3เปิดงาน
อุ้ยเหี้ยเด้งเลยสัส
โอ้ยพี่ แต่ละคน เนี่ย ตัวพี่นี้ไม่เป็นไรหรอก
มันยิงใครกันวะทำไมกูไม่ยิงใครเลยวะ ทำไมมันยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยวะ
เอตัวหนึ่งเอตัวหนึ่ง
โหเพิ่งเริ่มหรอ โหทรมานหนูอีกนานเลยดิ
เดี๋ยวจบ
มีสไนไปบ้าง มีแต่อันโน้น
เขียไม่เหี้ยชิบหายแล้ว
ไม่ไปเล่นกล
แพ้ผมเด้งจีน
กูเลยชิบหายเหี้ย6-1
เล่นกลมาแล้วครับโดนโคตบไป4ตาติด เหี้ยเต็มอะไรวะเนี่ย
มัน
ทำไมรู้สึกว่าเสียงพี่
อ๋อหูฟังเป็นหูฟัง
อ๋อ
ตอนแก้วอยู่มันยังไม่ใช่หูฟังนี้
อ๋อ
เต็มเข้าไม่ได้เลย
โหเก็บเลย
ถ่วงเวลาศัตรูไว้เพื่อแย่งระเบิดมา
โคตรแว้นเลยครับนั้น
ฝั่งนู้นว่าที่ ไม่เห็นไมค์มันขึ้นเลย
เดี๋ยวเร็ว
ไม่มีใครออกให้เลย
เอาเข็มมันหลุดไปไหมเหรอ
โยหนูอยู่ด้วย
จัดไป
ไปไหนอ่ะ
อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวมันก็เดินมาให้ยิงอ่ะขวามือมาแล้วเนี่ย
จริงเหรอ โยมันวิ่งไปแล้วในที่วาง
ยิงดิ
โย ยิงอะไรอ่ะ เฮ้ย
User joined your channel.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มาโคอ่ะไอ้ลูซี่ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้ไอเจลล่าแบกเว้ย
แบกแล้วไหม4ตาย4บอกว่าแบกไอ้เหี้ยคน9ตาย3ไม่บอกบ้างอ่ะ
ไปอยู่ไหนดี
มันฟุกอะดิ
โอ้ตอนที่นี้วิ่งเข้าอะไร ไปด้วย
เฮ้ยปืนกูสับเอง
ติด
เฮ้ยปืนกูสับเองเป็นไรวะเนี่ย
โอ้โหบ้า
ป้องกันให้ถึงที่สุด
วางเอเด้อ ก็ยิงได้นี่
ไปหล่อยเขา หนูติดแบบหนูพยายามจะกด Q เพื่อสับ กดแบบ Q แต่หนูก็ไปติดหมุนลูกกิ้งอะ
ประวัติจัดใครกับความรักว่ะ
หมุนที่ถนัดไปเลย หมุนลูกกิ้งหมุนยากนะหมุนไม่เป็นนะ
ก็วันที่พี่จับปืนเวลาที่พี่
เอาพี่โอใต้ดินใต้ดินเราใต้ดินเราที่วางเออะ
ไม่โดดครับผม
บอกแล้ว
บีไม่มีคนดูบีไม่มีคนดู
มึงดูไอ้ลูซี่มาโคสิ น่ากลัวยิบหาย
จะตายกูกำลังจะตาย <laughs> ไม่เราบอกเมื่อนิ้วเฉยโอ้
ไป ไปไหน
ไปไหนกัน
ไป ไปดีสัตว์ หาพ่อเหรอไป
ตอนไหนคนได้ไง
เขาส่องอะไรกันวะ เขาต้องไปทางไหนเนี่ยมึง
สูงตัว
สารเฮียนี่สวนหัวแม่
แม่ บัสข้างหน้า
ตายแล้ว
บัสไกลๆตัวนึง บัส
เราจะไปไหน
มาบีมาบีบีวางได้
โอ้ยเกือบตายแล้วห้องมืดห้องมืด
แม่
ห้องมืดคือตรงไหนคะทุกคน
ที่วางเอที่วางเอ
วางเอเหรอ
ที่วางเอที่วางเอที่วางเอ
วางเอวะเห็นแล้ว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 
แน่ในที่วางไอ้เกม แน่แน่แน่ห้องมืดแล้วห้องมืดแล้ว ห้องมืดขึ้นมาแล้วว้าว กูปั่นกูจะปั่นยับยับเลย ไปครับ
ตีอะไรวะเนี่ย
อะไร
แน่
ชอบเลย
Thunder กูรั่วแต่วันนี้
ได้
แบงแบง
ตุ้ม
ยาวน่าจะเยอะนะ
ยอไปไหน
ดูแผนที่อ่ะแผนที่อ่ะ
เพื่อนปืนกลน้อง
ซุ่ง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 
แผนที่ไม่เคยช่วยอะไร
ซุ่ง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 
ไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยช่วยผมด้ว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 ย ตาย
บีสองตัว
บีเข้าบีวางแล้ว
อากูของโหดวันนี้
เฮ้ยทำไม FPS มันตกเพราะอะไรวะ
ด่าน
กูรีกี่
ฝุ่นด่าน
กูรีกี่โมงวะเนี่ย
ตั้งแต่ซื้อคอมใหม่ไม่ได้เล็กช็อป
ปัง
อุ้ยเฮียทำไมเยอะจังอะ
เยอะดิ ยาสเก เรียบร้อย ก็รู้ว่าเล่นไม่ค่อยเก่งก็ยังจะไปวัดกับเขา แล้ววันหน้า
อุ้ย ไอ้เหี้ยโดนเหรอวะ
ทำไมอะ บ้ามึงอย่า
วางบีสองตัวครับเล็งทรงอยู่
มันแมน
เอาเพื่อนเอา
แมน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 สู้เขาเพื่อน
ยาวพี่
มี100โอ้โห102 106ทำลายดิปืนก็ทำลายได้ ข้ออ้างมากกว่าเพื่อน ของเราเยอะกว่านายเรายังมีเลยอุ้ยขิงไปหนึ่งสเต็ป ได้ปะไปดูไป
ได้ ดูขิงเฉย ไม่เกี่ยวเพื่อน
ไม่เกี่ยวอ่ะปืนเริ่มต้นมันลบได้เข็มหลัง
อุ้ยเหี้ยตาย
พี่
อะไรวะ
ยาววิ่ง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 
นายไม่มีนายก็ไม่ควรเล่นนะเว้ยเดี๋ยวเขาด่า นายต้องมีมารยาททางสังคมนิดนึงอ่ะนะ
อีโนครับ
ทางขวาขวา
ฝั่งนู้นเขาเล่น500
ขวาของเออ่ะคืออะไรนั่นแหละ
ของเอคืออะไรยาวปะ
ยาไม่รู้เหมือนกัน
ยาวตัวพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วโดดยอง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 เลยลูซี่ ในที่วางเอตัวหนึ่งครับปืนกลอยู่ในที่วางเอครับ
มาเล่นมาน่าจะเหมาะกว่า
โย
ว่าเล่นกระจอก
โอบากาเตโอบากาเตโอบากาเต
สองตัวแล้ว
เอาเฮียนี่ก่อนแล้วกัน โอบากาเตโอบากาเตโอบากาเต
บอกว่าสูง
นารูโตะนารูโตะซาสึเกะ เออ
สูง
โคโนฮะ เฮียบาสเฮียบาสไม่เอาอะไรเลย
ไม่ผมคุยกับพ่ออยู่ที่ผมเงียบๆเนี่ย
มันอ้างพี่มันแอคอยู่มันแอคใส่หนู
บีได้นะ
มุมยาวตัวมุมยาวยาวตัวมุมยาวตัว
กลางดันแล้วครับสองตัว
อ๋ออยู่เกิดอ่ะพี่โอ
นี่เดี๋ยวกูหยิบหน้าไม้ยิงแม่งทั้งห้องเลยมั้ยไหม
เราเกมเขาก่อน
ซาสึเกะเด้อเด้อเด้อ ล่างห้องมืดสวยไหน
มันรืน
บนห้องบนห้องเอบนห้องเอ
เฮียแล้วใครทิ้งระเบิด
ยาววิ่ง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 ยาวยาวยาว
ยาวไปดา
ยาวมากยาวมาก
ไปดา
นักสืบยิงมัน
นักสืบมันปืนกลอ่ะ
มันชื่อนักสืบนักสืบ
นักสืบกับปืนกลน่ะ
นักสืบ
สืบ
ซาบอ
ผมหยิบคาแล้วนะผมเอาจริงแล้วนะ
เอาว่ะพี่ก็ไม่อยากจะหยิบเหมือนกันแหละ3 2 1เปรี้ยง
ข้างขวาตัว
ยิงเลย
พี่มองเห็นไหม
ไม่มีพี่จิตสัมผัส ยาวมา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 ยาวไม่รอ
คนนี้สับ
ดูสิ3 2 1 หายแล้วตายหมด
ไปกลางแล้วพี่
ขอหนูตายก่อนได้เปล่า
แก้ว
ขวานี่หรอ
ไปไหน
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
หลังแก้วหลัง
โอ้โห8 ตัวเองครับน้องๆก็ไม่เท่าไหร่ วางเหรอ วางเหรอ
ทำไมเสียงมันหลอนว่าอยู่ข้างหลัง
เขาไข่บักปะครับ
เข้าครับ
เอาไม่โดน ข้างหน้า
ยาไปรอ
มันมาจากไหนอ่ะ
แล้วมันแก้ว
เอางงงงง
ดรอปไปแน่ดรอปไปแล้ววะ
งงงงงง งง
ของเติมตังค์
โค้ด250โค้ด250
พี่30 วันไม่ต้องพูดหรอกไอ้กระโปรง
โค้ด250
ถาวรของพี่อ่ะ
ของพี่โอถาวร ของคนอื่น
นารูโตะ
30 วัน
ตาสเก
ดังนะ
ตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้ง
โอ้พี่
ตุ้งตุ้ง
เส้นสั้นเส้นสั้นสวย
เกิดมีสองตัว มีสองตัว เกิดมันเพื่อนเกิดมันวางก่อนไอ้เคฟ
วางบี
วางบี
มึงอะวะ
โทษโทษโทษ
ปังโอ้นารูโตะไอ้เหี้ยเอ้ยรอดไปได้ยังไงเนี่ย เอ้ยไม่มีใครดูบีไอ้เหี้ยไม่มีใครดูบีจริงจัง
หนูดูแต่ว่า
ไอ้เหี้ยยิง
ดูแต่ไม่ยิงใช่ปะ
ใช่
อะไรวะน่ะ
ระเบิดตกกลาง
โอ้กลางเยอะมากกลางมหาศาลกลางมหาศาลกลางเยอะกลางเยอะ
ติดยุทธศาสตร์
กลางเยอะกลางเยอะ นารูโตะ
ยิงโยขวาซ้าย พับ เออหมดทีม
ไหนวะ อีกตัวอยู่ไหนอะ
ไอ้ตรงสูงใช่ป่ะแล้วมันก็เลี้ยวซ้ายลงเนินอ่ะ
สกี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 
มันวิ่งไปหลังมึงอ่ะมันไม่รู้
เกิดแล้ว
ไม่เข้าเกิดมันนะ
ไม่รู้
มาเฮ้ย ยา
ไหน
ก่อนนะครับ
เมื่อก่อนนะครับ
ทำไมครับ เมื่อก่อนนะครับ
หา
อะไรคือเมื่อก่อนนะครับวะ เมื่อก่อนนะครับ
หลุดหา
ยิงอะไรไม่มีใครยิง ไปเลยไปเลยลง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 ไปเลย
หลังกล่องดีไปเลย
โอ้ย
แต่เข้าได้ เฉย อุ้ยทำไมมันอู้ แต่ไปดิซาสึเกะ
โอ้โหกระสุนหมด
วางเอสวย
เมื่อก่อนนะครับ
พี่นิกลบเสร็จแล้ว อะไรวะสัตว์วางมา
ซื้อยา ไปครับจังหวะนี้
บอกเลยว่าคอลเลจนี้ไม่ใช่ Thunder คุมนะครับแก้วคุม
ใช่ หนูใหญ่กว่า
ตัว ห้องมืดห้องมืดห้องมืด
นักสืบไอ้เหี้ย เห็นเหรอวะ
บีเหรอโดนไหนอ่ะ
ห้องมืดเต็มเลยตรงมุมยาวห้องมืด มุมยาวห้องมืดทั้งทีม
มันอยู่ด้วยกันสี่ตัวทางเขาเรียกอะไรยาวปะ
ปัดมีข้างหน้า โอ้โหปาดกู
จะมีก่อนได้ไหม
ก็จบนี่ไง ไม่เป็นไร ถ้าพี่นิกไม่ซีหนูก็ไม่ซี
พี่ใหม่พี่ไปไหน
ไอ้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
อยู่จนจบเลยไม่เป็นไร
สูงขึ้นจะนายจ๋าสวยจัดไข่ ดันเลยจ้าดันเลยจ้า
โอ้โหอีกตัวหนึ่ง
สูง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 
สูงสูงสูง
ทุกคน
สวยครับ
สูง ไป เกิดเพื่อน
เหลือเอจ้าแก้วเอ้ย
เย้ ยอมไม่ได้
พบระเบิดแล้ว
คนบ้ายังไม่น่าเล่นโหดอ่ะ
ที่ไหนวะวิ่งย่องยาวปะ
เจลาเจลาเฮลมีปรีด มันยิงกับใครอ่ะหรือมันเดินยิงเล่น
มันเดินเล่นมันเดินเล่นมันเดินเล่น
เกิดมันเพื่อน
เดินมาเล่นไม่มา
ขวาเพื่อนขวา
สวัสดีพี่ชาย
ถ่ายแล้วกู มุมนี้กูได้เปรียบมุมนี้กูได้เปรียบ
นวดเครื่องตัดผม
มุมนี้กูได้เปรียบ
ไก่ก็มีของ
มุมนี้กูได้เปรียบ
กูไก่พี่นิกเติมไป 3,000 กว่า
เกินไม่ลงทุนขนาดนั้น
โอ้พี่นิกไม่ตัด ไม่พี่รู้เครื่องตัดผม
ดูเดือดเลือดพลาด
ปรับไหมปรับไหม
เออมันช็อตมากเลย สายพันกับอะไรเปล่า
เชี่ย
ไอ้เข็มกับบาสต้องรีบอย่าติดลบนะ ให้คนอื่นเขาติดลบกันไปนะ ยาวเยอะ
โอ้กลางวิ่งกลางวิ่งกลางวิ่ง
ได้ยินจากเสียงปืนแล้ว
ไม่ทัน ยาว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 กลางกลางกลางตัวลูซี่ซี่กับซี่กับมา ตรงตัว
ซุ่งซุ่งซุ่ง ขอโทษเพื่อนเรา
ยิงไป50
ไม่โดน ซุ่งเยอะซุ่งเยอะ อะไรวะน่าเสียงหมูร้องอุดอุด เสียงไม้มันอ่ะแก้วเยอะนะตรงแก้วอ่ะ
ฮะ
ตรงแก้วมันกำลังโถมแก้วเลย
ไม่เป็นไร
แกโดนแล้ว
เจ็บแม่กูเนี่ยจะกำลังจะโดน3 2 1พีปัง ปัง
ขวา ตรงห้องมืด
ปัง แก้วพี่มาแล้วมากับเพื่อนอีก 4-5 คน
แก้วกูลงมาแล้วเกิดเรามาเกิดเรามา
โอ้ย โทษเพื่อน ไอ้เหี้ย
ติดหาเฉย
ไอ้เหี้ยกูเดินฟันโดนหัวไอ้แซนซัดเหรียญหนึ่ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเดินฟันแล้วแบบ มีดเข้าหัวเพื่อนเข้าหัวอีกคน สูงขึ้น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 
ไหนวะ
ไม่มี
ไปเลย ตัก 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 มีได้มีได้มีได้ วู้ ตัก ไป แหม
จัดไปไปบึ้มบึ้ม
อยู่เกิด
ไหนวะ
เกิดอยู่เกิด
ตัก ตัก
สวยครับ
ตัก ตัก
พอ
เขาเรียกพี่ว่ามันตั้งใจแล้วเขาสนิทกับพี่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
สนิทจัง
เพื่อนรัก เจราเพื่อนรัก
เห็นแล้วเขาเริ่มพูดแล้วเนี่ยถ้านายไม่มี
ไอ้สูงไปแล้วสูงไปแล้ว
ไม่ต้องเล่นเลย
ยาวมายาวมา ยาวมาสูงมายาวมาสูงมา ยาวหลุดแล้วยาวหลุดแล้วยาวหลุดแล้วเขาเกิดอะไรยาวหลุดแล้ว
ไข่ที่มันยิงแล้วครับผม
เข็มยาวเข็มหลังนั่นแหละทางนั้นแหละสวยนั่นแหละสุดยอดระเบิดตก
ยาวจ้า
แตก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 
สี่ตัว
แตก
ยาวสอง
แตกแตก แตก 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 แตกไอ้เหี้ย แตก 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 ไปยิงไล่ตัด แตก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  แตก ไอ้มันไอ้เหี้ยเหี้ยกูแตกคอกูแตก
พี่โอหนูให้มิวเข้ามาได้ป่ะ
เอามาเถอะ
อย่างหา
ขอบ้างเลย ขอบ้างเลย
เอาเมื่อกี้ชนะเหรอ
แตก
ใช่ครับ
แตก
ยาววิ่งยาววิ่ง
มาแล้วมาแล้วเอาไปดิ แตกแตก แตกไอ้เหี้ยกำแพงแตกไอ้ตัด เสียงเองแบบอูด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 อ่ะฟังไม่รู้เรื่อง
เอาจริงได้แล้ว
3 2 1เปี้ยงแตก แตกแตก เหนื่อย เล่นเกมทำไมมันเหนื่อยอย่างงี้วะเนี่ย ขอบี้หน่อยขอบี้หน่อย
โอ้ยเหี้ยตาย
บีเห็นตัว
เฮ้ยบีว่างบีว่างไม่มีใครเลย
จังหวะโผล่แน่เลยเอสองตัวเอสสองตัว
ไอ้แก้วช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไหนเปิดไมค์ test test test
อย่างฮา
จะแพ้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูขอ60 kill ได้ไหม
รอดียัง
กูขอ60
60 kill ไว้ได้ยินแล้วนี่นะ
อ่า
หายช็อตแล้วครับหายช็อตแล้ว
เขาด้านยาวอ่ะกลางอ่ะ
ยาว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 วิ่งสองตัวช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเร็ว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 
ตะมอย
นักนัก
ทำไมยิ่งเล่นมันยิ่งหน่วงวะ เฮ้ย ยาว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  กลาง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  สวยเจเราสวย สวย สวยแก้ว ห้องมืดห้องมืดห้องมืดอ้าวไอ้เข็มเนี่ยหลุดไอ้เหี้ย บทรอกำลังไปเพื่อน
เย้ไม่จบ
เย้หลุด สันขวาน
มันได้เวลาที่ผมต้องเอาจริงแล้วสินะ
ช้าไปช้าไปจะแพ้แล้วลุย ลุย ไอ้
ก็วินสุดท้ายผมเอาจริงจะได้ชนะ
เออจัดไป
ดู
ห้องมืดห้องมืดห้องมืดตัวหนึ่งห้องมืดตัวหนึ่งห้องมืดตัวเรือมันกันเรือกันมือกัน อะไรแล้วครับ เจราดันเพื่อนเจราดัน
แล้วเมื่อกี้กูอัดคลิปแต่ละคนโคตรรั่วเลย
ไป ไม่นะ มีคนไปแจกคิว
ผมหลุด
ตาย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 สวยเพื่อน ไม่ช่วยด้วยเอาติด อุ้ยใครยิงกู เฮียแล้วเฮียแล้ว
มา
เจลาหลังเพื่อน
มีตัว
หลังเพื่อนหลังอีกทีนึงหลังอีกทีนึงกลางไปอีกตัวนึงเพื่อนช่วยกูดิไปไหน
พี่มาเล่นด้วยกันเร็ว
กำลัง
เพื่อนกูแตก
ตอนนี้เหรอ
ได้ครับ
สูงสองตัวสูงสองตัว
ได้เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินเอาไว้
โอ้แพ้เฉยเลยอ่ะ เฮ้ยทีมนู้นเขาก็ไม่มั่นใจในทีมเขาว่ะ ขอพัง
ไม่ฟังเมื่อกี้อัดคลิปอยู่
อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไร
หลุดแต่ละคนอย่างหลุดเลย
ใครอัดคลิปวะ คุณไปแอบถ่ายผมไม่ได้นะครับ
ใช่ผมถ่ายเมื่อกี้ผมถ่ายเลยจะไหวแก้วด่าอย่างฮาเลยเมื่อกี้
ไอแอบถ่าย
แก้แล้ว แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
เอายังไม่จบอีกเหรอ
ฆ่ามันตัวแก้ว้าย
โอ๊ย
โอ้โปรอะไรวะเนี่ยเพื่อช้า
เข้าดีกว่ากู
วินสุดท้ายมัน7-8มันเลยแพ้
อะไรมึงอ่ะแจกคิวเฉยเลย
ผมวิ่งไปเข้าที่วางเอแม่งยืนกันอยู่5 คนพี่ให้ผมทำไงวะ
มึงอะวิ่งไป
ไอ้เหี้ยใครไปรู้ว่าแม่งอยู่ที่วางเอ5
มึง
คน